สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง YouTube ผ้าไหมพันล้านความงามนะคะ ขอนำเสนอเป็นงานขวัญใจมหาชนนะคะ เป็นงานมัดหมี่หกตะกอย้อมสีธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งทั้งไหมพุ่งและไหมยืนนะคะ ซึ่งจะให้โทนสีหวานนุ่มนวลนะคะ ท้องผ้าจะทอยกดอกนะคะ แล้วก็มัดหมี่เนี่ยจะเป็นฝีมือประณีตลายคมชัด ผ้าทอกระทบแน่นนะคะ ผ้าทอหนาเนียนเรียบนะคะ เป็นไหมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขนาดผ้า หนึ่งคูณสอง เมตร เราอบเคลือบเงาเรียบร้อยนะคะ จุดเด่นของการย้อมสีจากธรรมชาติเนี่ยที่ได้รับความนิยมมากๆก็คือใช้นานๆนะคะ สีไม่ซีดแล้วก็สีไม่ตก ยังคงความสดใหม่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งสีชมพูเนี่ยจะได้จากครั่งนะคะ แล้วก็สีเขียวจะได้จากใบขี้เหล็ก ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยจะได้จากต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีหลากหลายสีมีสีม่วงน้ำเงินจากอัญชันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ วันนี้เรานำเสนอราคาโปรโมชั่นนะคะ ทุกผืนราคาเดียวค่ะ จากแหล่งผลิตนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าสามารถสนใจสั่งซื้อผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หนึ่ง สาม หก สอง สอง ติดต่อที่เพจพลดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
ใคร คนนี้อยากเห็นหน้าเมื่อลมหนาวพัดมา รู้สึกสั่นหัวใจ อยากมีเธอนอนกอดแนบกาย